สวัสดีครับ อยู่กับช่อง somtin chanel นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะสอนวิธีเปลี่ยนก๊อกน้ำนะ เขาเรียกว่า stop valve นี่นะ คือบางคนอ่ะ คิดว่าเวลา ซีลตัวเนี้ย ซีลนี้เนี่ย ต้องใช้เทปพันเกลียวนะ แต่จริงๆบางอย่างมันก็ใช้เทปพันเกลียว แต่บางอย่างมันก็ไม่ได้ต้องใช้เทปพันเกลียวนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน อันไหนใช้เทปพันเกลียว ตรงไหนไม่ต้องใช้เทปพันเกลียวนะ นี่บางคนก็ถ้าใช้เทปพันเกลียวแล้วมันจะไม่ซีลนะ เพราะมันเป็นอุปสรรคในการซีล อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนก๊อกน้ำตรงนี้กัน อ่ะ เดี๋ยวมาถอดตัวนี้ก่อน อ่ะ เดี๋ยวถอดนี้ ยังเป็นท่ออ่อนน้ำดีนะ วิธีการถอดก็หมุน ถอยหน่อย อ่ะ อันนี้ก็ เดี๋ยวหาอะไรมาลอง กระมังมาลอง เพราะว่าตัวนี้มันจะมีน้ำไหลออกอยู่นะ อืม น้ำแตก ไก่จอกเลย ก๊อกของเรามันเสียนะ นี่ใช้มือขันเลย นี่ โอเค สั่งมาจาก มิสเตอร์ ดี ไอ วาย
อืม
ร้อยเก้าบาท เราเลือกที่มันเป็นสแตนเลส นี่ เขาบอกว่าเป็นสแตนเลสนี่ เฮ้ย มีโลโก้ ดี ไอ วาย ด้วย สแตนเลส สามศูนย์สี่ นี่ ดี ไอ วาย สามศูนย์สี่ วิธีพันเกลียว เออ ดูออกไหมเนี่ย นี่วิธีการเกลียว เห็นไหม เกลียวมันจะหมุนมาทางนี้ เวลาเราพันเราต้องหมุนย้อน หมุนย้อนนะฮะ พันเกลียว เอาให้มือซ้ายจับ จับฝั่งนี้ก็ได้ เออ น่าจะเป็น เป็นเหมือนกันทุกเกลียวแหละเนี่ย แล้วก็อย่างนี้ หมุนไปข้างหน้าอย่างนี้ นี่ หมุนไปทางนี้นะครับ เพราะถ้าหมุนผิดทางเวลาขันเข้า เทปพันเกลียวมันจะย่น เสร็จแล้ว ปึ๊บ อ่ะ ต่อไป ตรงนี้ ตรงนี้นะ ตรงนี้ไม่ต้องใส่เทปพันเกลียวนะ ตัวนี้ไม่ต้องใส่เทปพันเกลียว เพราะว่า เวลาซีนอะ ตัวนี้นะ ท่ออ่อนน้ำดี ตัวนี้มันจะมีลูกยางอยู่ ตัวนี้มันจะ มันจะซีลด้วยลูกยาง นะฮะ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาใส่ตัวนี้ ด้วยมือเลย โอเค อันนี้ นี่นะ ก็มือหมุนธรรมดานี่แหละ โอเค เปิด เดี๋ยว อันนี้ปิด อันนี้เปิด อันนี้เปิดมั้ง นี่ปิด นี่เปิด โอเค เดี๋ยวไปเปิดน้ำ stop
อันนี้เปิดวาล์วแล้ว
อ่ะ เปิดวาล์วน้ำ จะมีอากาศออกมา
อันนี้ปิด
อ่ะ ปิด ไม่ใช่ ตอนนี้เราปิดไว้ เดี๋ยวเปิดไว้ เปิด เปิด ไอ้
โอ้
โอเคนะครับ ออกละ หยุดไหม ไม่หยุด เห็นไหม ไม่ต้องใช้ปัจจัยนะ มือเปล่าๆก็ใช้ได้ โอเค หากใครชอบคลิปนี้ กดถูกใจ กดติดตามให้ด้วย บ๊ายบาย สวัสดีครับ